สวัสดีครับพี่น้อง พบกับหนุ่มลูกน้ำชีนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ในการขุดลอกคลองน้ำนะครับ ของกรมชลประทานนะครับ ซึ่งได้ว่าจ้างผู้รับเหมาเข้ามาแล้วเด้อครับพี่น้อง เริ่มต้นแต่บ้านท่าข่อยนะครับ เริ่มต้นแต่บ้านท่าข่อย ท่าม่วง หนองหวายนะครับ กุดลมยังบ่ทันได้เห็นรถเข้ามานะครับ ในช่วงเช้ามื้อนี้นะครับ โอ้ แต่เสียดายเนาะ เขาแหม เบิ่งดู พี่น้องก็เริ่มมาตัดเขาไปให้งัวให้ควายแล้วนะครับ โอ้ นะครับ แต่เสียดายเขาพี่น้องเด้อ พี่น้องเกษตรกรเพิ่นหว่านเขา บางคนก็ใส่ฮอดปุ๋ยพุ้นแล้วเนี่ย เขียวแหลวเปื่อยเลยเนี่ยครับ แคมป์ของผู้รับเหมานะครับ แคมป์ผู้รับเหมานะครับ แมคโคร ซึ่งเพิ่นจะถมนะครับ เพิ่นจะเอาดินขึ้นมาถมในแนวเขตเสาไฟฟ้านะครับ เขตแนวเสาไฟฟ้านะครับ ลึกเติบเลยครับ ลมอ่ะ กินลมแล้วครับ โอ้ มันกลมเนี่ย เป็นดิน เขาเอิ้นดินขี้มอดนะครับ ตัวเนี้ย ดินขี้มอด ดินมันคล้ายๆกับดินเหนียวนะครับ คล้ายๆกับดินเหนียว เป็นคล้ายๆกับดินเหนียว ดินเหนียว ดินโพนนะครับพี่น้อง เป็นคือจั่งดินโพนเลยครับ จุดนี้นะครับ ทางผู้รับเหมาเนี่ยเป่งน้ำลงซี่แล้ว แห้งแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้ว ซึ่งจุดจากบ้านหนองหวายมานี่ มาหากุดลมนี่ ยังบ่ทันได้เห็นผู้รับเหมาเข้ามานะครับ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้ามีเสียงลมนะครับ ขุดตามแนวเลยนะครับ แนวถนน วัดออกจากถนน 10 เมตรนะครับ แล้วก็ขุด 10 เมตรนะครับ จากขอบถนนออกไปนะครับ เนี่ยเห็นหลักบ่พี่น้อง หลักขาวๆ นะ เพิ่นสักธงไว้นะครับ ตัวนี้ยังบ่ทันได้เห็นเข้ามานะครับ ทางผู้รับเหมาก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วล่ะ ความยาว 5 ถึง 6 กิโลเมตรนะครับ